เราโดนทัวร์ลงมาหลายรอบแล้วนะครับก็ก็แล้วเราก็เข้าใจดีนะครับว่าทัวร์มาลงนั้นก็จะเป็นความคิดเห็นของของคนกลุ่มหนึ่ง แต่คงอาจจะไม่งดออกเสียงแล้วล่ะเพราะว่าถ้าหากว่ามันขัดกับแนวทางการทำงานของสภาเนี่ยเราก็คงไม่เห็นด้วยในการที่จะเสนออีกครั้งหนึ่ง นะครับไม่ใช่ว่าจะต้องมาเห็นเหมือนกันหมดไม่ใช่ว่าจะต้องเอ่อบังคับให้คนนั้นคนนี้คิดแบบเดียวกันหมด
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่พรรคชาติไทยพัฒนา นายวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนากล่าวถึงแนวทางการลงมติโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสองในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมว่าทุกครั้งก่อนที่จะมีการลงมติในสภาเกี่ยวกับเรื่องสำคัญทางประเพณีของพรรคชาติไทยพัฒนาคือจะมีการประชุมล่วงหน้าก่อนหนึ่งชั่วโมงโดยเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า กค.จะเชิญสสทั้งหมด สิบ คนของพรรครวมถึงนางสาวกัญจนาศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคและนายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคเข้าร่วมประชุมเพื่อหารือถึงแนวทางการลงมติเรื่องดังกล่าวเมื่อถามถึงท่าทีของแปดพรรคร่วมที่จะเสนอให้มีการโหวตนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลรอบสองนายวราวุธกล่าวว่าพรรคชาติไทยพัฒนายังคงสงสัยอยู่ว่าในเมื่อมีญัตติเสนอชื่อนายพิธาไปรอบแรกแล้วยังจะสามารถเสนอรอบสองได้อีกหรือไม่ เพราะตามข้อบังคับการประชุมหากญัตติใดมีการเสนอแล้วลงคะแนนจนเสร็จสิ้นแล้วก็ไม่น่าเสนอญัตติเดิมได้อีกจึงเป็นที่สงสัยว่าในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ทางพรรคก้าวไกลและแปดพรรคร่วมยังสามารถเสนอญัตติเดิมอีกหรือไม่เมื่อถามว่าพรรคชาติไทยพัฒนามีแนวโน้มที่จะงดออกเสียงอีกใช่หรือไม่นายวราวุธกล่าวว่าต้องขอดูก่อนว่ายังจะสามารถเสนอญัตติเดิมได้อีกหรือไม่แล้วจึงจะหารือกันภายในพรรคอีกครั้งหนึ่งแต่อาจจะไม่งดออกเสียงแล้วเพราะถ้าขัดกับแนวทางการทำงานของสภาเราก็ไม่เห็นด้วยที่จะเสนอซ้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อถามว่าในช่วงนี้แกนนำพรรคก้าวไกลและแปดพรรคร่วมพยายามที่จะพูดคุยให้พรรคหรือสวที่งดออกเสียงเปลี่ยนใจมาสนับสนุนนายวราวุธกล่าวว่าก็เป็นไปตามข่าวเพราะเมื่อช่วงสายวันที่ สิบหก กรกฎาคมพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้โทรศัพท์มาหาตนและบอกว่ามีการส่งเทียบเชิญมายังพรรคชาติไทยพัฒนาจากพรรคก้าวไกลอยากจะขอให้พิจารณาในการเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งตนได้บอกไปว่าเรื่องใหญ่เช่นนี้ตนไม่สามารถรับได้ทันทีคงต้องขอเข้าหารือในที่ประชุมพรรคและหารือกับสสในพรรคก่อนว่าแนวทางเป็นอย่างไรและได้ยืนยันไปว่าแนวทางของพรรคชาติไทยพัฒนาคือต้องไม่แตะต้องเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และเชิดชูเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเป็นแนวทางหลักของพรรคอยู่แล้ว
เมื่อวานนี้ตอนช่วงสายๆนะครับท่านเสรีพิศุทธ์ก็ได้โทรมาหาตัวผมนะครับแล้วก็บอกว่ามี การส่งเทียบเชิญมายังพรรคชาติไทยพัฒนานะครับจากทางพรรคก้าวไกลอยากจะขอให้พิจารณาเข้าร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งทางผมเองก็บอกว่าเรื่องใหญ่อย่างนี้เนี่ยตัวผมเองผมไม่สามารถตอบรับได้ทันทีคงต้องขอนำเอาเข้าที่ประชุมพรรคแล้วก็หารือกับสสในพรรคก่อนว่าแนวทางของพวกเรานั้นเนี่ยมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร แต่ว่าก็ยืนยันนะครับว่าแนวทางของชาติไทยพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องไม่แตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองรวมทั้งแนวทางการเชิดชูแล้วก็เคารพเทิดทูนสถาบันนั้นยังเป็นหนึ่งในแนวทางหลักของชาติไทยพัฒนาอยู่นะครับ
เมื่อถามย้ำว่าแสดงว่าถ้าพรรคก้าวไกลยังไม่ยอมถอยเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ไม่สามารถร่วมงานได้ใช่หรือไม่ นายวราวุธกล่าวว่าจะว่าอย่างนั้นก็ถูกต้อง หลายท่านอาจสงสัยว่าแล้วทำไมตอนแรกพรรคชาติไทยพัฒนาถึงได้งดออกเสียง ก็ต้องขอเรียนว่าการงดออกเสียงของพรรคไม่ได้แปลว่าไม่มีความเห็น แต่เราให้เกียรติคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเข้ามา และเราให้เกียรติพี่น้องประชาชนที่เลือกทั้งพรรคเล็กและพรรคใหญ่ให้เข้าสภา จึงได้งดออกเสียงไป แต่ถ้าจะมีการดำเนินการอะไรที่ไม่ตรงกับแนวทางปฏิบัติ กฎระเบียบข้อบังคับของรัฐสภา นั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะลงคะแนน
นี่คงต้องขอดูก่อนว่า สามารถเสนอยติเดิมได้อีกหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วคงจะตัดสินกันอีกทีหนึ่งว่าแต่คงอาจจะไม่งดออกเสียงแล้วล่ะเพราะว่าถ้าหากว่ามันขัดกับแนวทางการทำงานของสภาเนี่ยเราก็คงไม่เห็นด้วยในการที่จะเสนออีกครั้งหนึ่ง
เมื่อถามว่าถ้ามีการเสนอนายพิธารอบสองเป็นไปได้หรือไม่ว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจะโหวตสวนไปเลย ในเมื่อรอบแรกได้งดออกเสียงไปแล้ว นายวราวุธกล่าวว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่จะต้องหารือกับสสในพรรคก่อน เพราะเราทำอะไรต้องไปในทิศทางเดียวกัน ไม่อยากจะปล่อยให้ฟรีโหวต เพราะไม่ได้ต่างคนต่างทำงาน เราทำงานด้วยกันในนามพรรคชาติไทยพัฒนา
ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนว่าต้องหารือนะครับกับทางสสทั้งสิบคนในพรรคก่อนเพราะว่าเราทำอะไรก็อยากจะไปในแถวแนวทางเดียวกันนะครับไม่อยากจะกลายเป็นฟรีโหวตหรือว่า ต่างคนต่างทำงานในพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ หากรอบนี้โหวตสวนจะโดนทัวร์ลงเหมือนสว นายวราวุธกล่าวว่าเราโดนทัวร์ลงมาเยอะแล้ว และเข้าใจดีว่าการโดนทัวร์ลงนั้นเป็นความคิดเห็นของคนกลุ่มหนึ่ง แต่ในเมืองไทยความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มคนก็มีหลากหลาย เราต้องเคารพแนวทางที่แตกต่าง นั่นเป็นวิถีของประชาธิปไตย ไม่ใช่จะต้องเห็นเหมือนกันหมด และไม่ใช่ว่าจะบังคับให้ใครคิดแบบเดียวกันหมด
เราโดนทัวร์ลงมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ก็แล้วเราก็เข้าใจดีนะครับว่าทัวร์มาลงนั้นก็จะเป็นความคิดเห็นของของคนกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นประเทศไทยก็มีคนหลายกลุ่มที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป การเคารพใน แนวทางที่แตกต่างผมคิดว่าคือวิถีของประชาธิปไตย นะครับไม่ใช่ว่าจะต้องมาเห็นเหมือนกันหมดไม่ใช่ว่าจะต้องเอ่อบังคับให้คนนั้นคนนี้คิดแบบเดียวกันหมดนะครับ
เมื่อถามถึงกรณีพรรคก้าวไกลยื่นเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อปิดสวิตช์สวนั้น นายวราวุธกล่าวว่ามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ในประโยคแรกระบุว่าภายใน ห้า ปีหลังจากใช้รัฐธรรมนูญจะให้อำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี นั่นสะท้อนให้เห็นว่าอีกไม่นานวรรคนี้จะหมดความหมายลง เนื่องจากเลยกำหนดเวลาในบทเฉพาะกาลแล้วดังนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญในช่วงนี้จะเป็นการสร้างเงื่อนไขใหม่ให้เกิดความซับซ้อนและกินเวลาในการโหวตเลือกนายก ฉะนั้นถ้าจะแก้แค่มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง มายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับดีกว่า ซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนายังยึดมั่นนโยบายซึ่งคล้ายกับอีกหลายพรรคคือให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญมาแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอาจจะยึดโมเดลของปีรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ และเพิ่มเติมปรับปรุงเข้าไปให้เหมาะสมกับบริบทในปัจจุบัน แต่ไม่ว่าจะแก้มาตราใดหรือบทใด หัวใจสำคัญของพรรคชาติไทยพัฒนาต้องไม่มีการแก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองใดๆทั้งสิ้น
คือต้องบอกว่ามาตรา สองจุดสอง เนี่ยใน ประโยคแรก บอกว่าภายใน ห้า ปีหลังจากที่ใช้รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยก็จะให้อำนาจสวในการ ลงคะแนนเลือกนายกอยู่เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าจากนี้ไปเนี่ยมันเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้ว นะครับไอ้วรรคเนี้ยมันก็จะ หมดความหมายลงเพราะว่ามันเลยกำหนดเวลามา ดังนั้นการที่จะมา แก้รัฐธรรมนูญหรือมีการปรับรัฐธรรมนูญในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นการสร้างเงื่อนไขใหม่ให้เกิดความซับซ้อนแล้วก็ กินเวลาในการ โหวตเลือกนายกกันมากขึ้นไป นะครับแล้วก็จริงๆคือปล่อยไปอีกไม่กี่ไม่กี่นานนี่แหละนะครับ ต้องไม่อยากพูดคำว่าไม่กี่นานแต่ว่า คือปล่อยไปอีกไม่นานนะครับสวก็จะหมดวาระลงแล้ว ครับดังนั้นเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญประเด็นนี้เฉพาะประเด็นนี้ประเด็นเดียวเนี่ยก็คิดว่า ถ้าจะทำทั้งทีทำทั้งฉบับเลยนะครับมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กันเลยเนี่ยจะดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะแก้มาตราใดจะแก้บทใดนั้นเนี่ยนะครับหัวใจสำคัญของชาติไทยก็คือหมวดหนึ่งหมวดสองต้องไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น